สวัสดีค่ะ
うん。
มาจ้าทุกคนมาจ้า
ディズニーシー。
ไม่เห็นกินหมูย่างกันทุกคนจ้ะ
なんかディズニーシー。
หมูย่างนิ่มๆค่ะนี่ย่างใหม่ๆกับกับอันน้ำพริกแจ่วส้มบ้านเราเนาะค่ะเนาะแจ่วพริกอืม
ダメ。
เอามันร้อนลูกเดี๋ยวแม่ช่วยให้เออแม่ช่วยให้อยากกินอีกก็สั่นมันได้จังกินไปตอนบางไงนะนี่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 ติดใจค่ะเพราะว่ามันนิ่มเดี๋ยวแม่ซอยให้หั่นให้หมูอันนี้น่ะนิ่มๆมากเลยค่ะทุกคนจ๋า
これも切って。
หมูติดมันรุ่นนี้มันนิ่มไหมค่ะอันนี้อ่าเนี่ยโอ้ยมันจะนั่นมือหนูอ่ะโอเคนี่อ่ะ
これ切って。
เอานี่นี่นี่นะอ่ะ
これ切って。
อันนี้มันร้อนอยู่มันอัดซี่อยู่ลูกจ๋าอันนี้เดี๋ยวทุกคนมาค่ะนี่อ่ะ
ママ。
หั่นแบบอืมอ่ะคาวาเลียกันเดี๋ยวทุกคน <laughs> คนหน่อยก็กินหมดไปหลายเลยได้ค่ะคนหน่อยข้าวเหนียว <laughs> อ่ะอร่อยใช่ไหมแม่ชิมดูก่อนนี่ค่ะทุกคน
豚肉。
อืมอืมอันนี้มันเดิมหันเหนียวหอม <laughs> อืมข้าวเหนียวหมูปิ้งเข้ากันนะจ๊ะนั่นนะจ๊ะอืมนี่จ้ะมากินสเต็กกันแล้วเนาะเอาอีกไหมลูก
うん。
เอาใส่กินกับเจ้าพริกผงเจ้าส้มพอดี
うん、よ、ちょっといっぱい入れて。
โอ้ยเนาะมันจะคักแท้เนาะ <laughs> ก็จะกินหลายแท้เนาะไม่จ้องมาให้แม่เลยตัวนี้นะอืมจ้ะเห็นไหมคะ
切って、ここ。
มันกินยังมาเหมือนเลยอ่ะโอเคนะคะทุกคนพอละอืม
ここ切って。ありがとうございます。
กับแตงค่ะ
いただきます。あ。
มันยำหมูย่างค่ะอืมข้าวเลยลูกเลยโอ้ยเหนียวจริงๆค่ะ
ママ、
<laughs> อืม
食べたよ。
ยังข้าวเหนียวจริงๆมากินมันอืมอันนี้อืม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 ได้ค่ะ <laughs> คนละฟังก่อนค่ะทุกคนค่ะแม่กับลูกอยู่คนละฝั่งเนาะจำจ๋าค่ะอืมเบิ่งหนังคน
ミッキーマウスバタ
เออ
ミッキーマウスまだ？
อืม
なんで？
เสร็จแล้วจ้ะ
まだ。
อืมใช่ค่ะไม่กินนานละหมูย่าง ส่วนนี้มันนิ่มมากเลยส่วน ไม่หยาบ ก็เลยแซ่บจ้ะมันได้จังก็ยังติดใจ <laughs> มันตอนใหญ่ไปหมดพูดนึงว่ะ อือ เยอะลูก อืม อืม ได้คน เอาเนี้ย อืม <laughs> เหนียวจิมือค่ะ อืมได้ลูก อืมตอนใหญ่บ่ ข้าวเหนียวเที่ยงอยู่ฮอดแลงพี่น้องเลย
ママ、
บ้านนี้
ママこれ切って、この。
จ้ะ เออหนูก็กินตอนเล็กๆก่อนตัว มันแน่นนะคะอืม หงทุระจอกจอกน้อยๆไหมคะ หลายบ่หมดเดี๋ยวเสียดาย อืม อร่อยไหม
水にしたんだよ。
<laughs>
水にした。ママ、
เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ママ、ディズニーシー歌、歌、
อืมอืมอืม
歌だけ。
กินข้าวทั้งร้องเพลง เพราะยัง อืม ค่ะ ทำกินเองแซ่บเองนะทุกคนเนาะเอา จ้ะ เวลามันอย่างมันหยาบนะทุกคนจ๋าซื้อบ่ถึก เขาแยกชิ้นส่วนแบบ เขาสิซื้อแบบใดหั่นนะเป็นชิ้นแต่ชิ้นเนื้อข้างเนื้อแน่นะคะ เอามาลาบเอาหั่นนะ เอามาย่าง มันบ่นิ่มให้ซื้อแบบหมูมันมันนิ่ม นิ่มกว่ากัน
ママ、これかわいい。この、これかわいい。ママ、
นะ เดี๋ยว
これこれ。
อืมอืม เอารีบกินค่ะนะ
ママ、マ、男の子いる、男の子。
แม่จะอิ่มแล้วของกินที่หลังเอากินก่อน
ママ、ママ。
ฮะฮะฮะ
いっぱいいる、ビレス。
จ้าจ้าจ้า
なんでいっぱいいるのね。
ต้องกินทั้งว่าวเลยพี่น้อง ถ้าหมักทำเป็นหมูอ่ะหมูปิ้งแบบนั้นนะคะเนาะเสียบไม้นี่จะนิ่มมากเลย น่าจะอร่อย โอ้ อืมเจ้าคุยเจ้า
え
อืม
まだ、バンズペーター。バンズルル。
อืมอืมอืม
バンズペーパーやる。
อ่า
ママ、なんかビエスいた、この。
อืม ว่ามันเมื่อเรื่อง
セマミベン。
<laughs> หนังว่ากัน
子供なんでダンスしてるの？
อืมแม่ก็บ่รู้นะ
なんかみ、
ถามแล้วแม่บ่รู้
子供ダンスやるよ。
อ่า
うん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 、見て
อืมมันกินทั้งเต้น
見て。
อืมอืม
うんうん、
มันอะไร บ่ค่อยอยากตำบ่ค่อยอยากยำบ่จวดปานใดค่ะทุกคนค่ะ มันยำอยาก ไม่กินหยังนะ อยากเป็นยามนะผู้หญิงก็ได้ อืม บ่อยากก็บ่แซ่บบ่แซ่บทุกคนจ้ะ อืม อืม อืม
松文。
อืม แจ่วพริกตรงแบบ เอาข้าวคั่วหน่อยหนึ่ง จำแต่ซอสมันเข้ากัน เลี่ยน อืม อืม จับไป
ได้ค่ะพี่บาย
อืม อืม แล้วเข้า อิ่มละ กินพออิ่มจ้ะทุกคนจ้ะ เอาไปฝืนนะ อิ่มแล้วจะผ่อง <coughs> การฮ้อนมันไม่ค่อยได้ไปทั่วทางไหนจ้ะทุกคนจ้ะฮ้อนจะเป็นลมไหมคะ ฮ้อนเลยฮ้อนเป็นลมหลาย อืม แซ่บมากค่ะ คลิปนี้แม่จังขอตัวก่อนนะคะ <laughs> ลูกลูกลูกก็ได้ลูกกับพ่อลูกนั่นแหละ แม่จังขอตัวก่อนนะคะ ทุกคนจากคลิปนี้อร่อยจริง ๆ ค่ะ ทุกคนแปนไอตืดโน <laughs> บ๊ายบายค่ะ มาค่ะ